เอาอาฮีจะรอดไม่รอด ฝนตอนนี้เริ่มลงเม็ดแรงขึ้นแรงขึ้นครับ เฮ้ยลื่นไหมลื่นไหม โอ้ย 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 เฮ้ยถอย ถอยถอย ต้องเหยียบส่งมาหน่อย ค่อยๆค่อยๆ โอ้ ลื่นครับลื่น ฝนเป็นเหตุครับโอ้โหวันนี้ตกทั้งวันไหมเนี่ย สองสองสอง นี่ เอ้ย โอ้สบายมากครับ โอ้โห โอ้ยตายตายตายฝนไหม ยังจะพอมีลูกรังอยู่ครับพอวิ่งได้อยู่นี่ มันเป็นดินทรายครับ ตรงนี้ พอวิ่งได้อยู่ ถ้าไม่ได้ก็นี่แหละมาตักตรงนี้เลยนี่ ข้างๆนี่ <coughs> ลอกนาลึกมากเลยครับดูครับ โอ้โห เอามาดูต้มกันบ้างครับ จะรอดไม่รอด เฮ้ยเกียร์หนึ่งไม่รอดเว้ยต้องเกียร์2 <coughs> โอ้สบายครับ เฮ้ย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 ระวังระวัง เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวยะ ยะไปได้เสยว่ะ โอ้ ไปได้เฉยครับมันยังไม่ชุ่มครับเนี่ยมันยังมีดินแห้งอยู่เห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเป็นไฟวิบวิบวับอย่างนั้นวะ เฮ้ย ดูอะ จริงๆแล้วมันไม่ไฟมันไม่กระพริบนะครับ แต่ด้วยกล้องมันอะไรไม่รู้มันยังไงทำปฏิกิริยากับไฟหรือเปล่า โอ้ เขาเดินรอบเร็วครับสบายเลยครับ ไปแบบสบายๆเลย อุ้ยสับสองเลยไหม โอ้ โอ้สาม โอ้สับสามเลยอ่ะ โอ้โห อู้สับสามเลยครับนั่นไปดูไปว่ะ เดือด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 เลย โอ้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  เอามาดูน้องจอยกันบ้าง ไม่น่าจะลื่นหรอกครับ ข้อดีของฝนตกแบบนี้ก็ คือช่วยลดฝุ่นนะครับ ทำให้ไม่ค่อยมีฝุ่น จากปกตินี่ถ้าไม่มีฝนตกก็ฝุ่นเต็มเลยครับ โอ้ไอหินมาแล้ว อ๋อต้องจอดรอกันก่อนครับ เพราะว่าหลบกันไม่ได้ครับ อะไรอะฮิงอะไรอะฮิง พอ <coughs> ถอย เลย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  สวยครับ น้องมะนาวเนี่ยดูยังไงก็ยังมีเสน่ห์เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวซูมให้ดูสติกเกอร์ก่อน นี่รถดัมซิ่งนิดด่วน เรารักในหลวงนี่ติดมานานแล้วนะ นู่น โทรหนึ่งออมทรัพย์อิงอุ่นก็ติดมานานแล้วครับ AIS โทรมาทำไมวะเนี่ย เดี๋ยว โอ้สวยงามสวยงาม คันนี้ติดสติกเกอร์ได้สวยงามมากเลยครับเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลย โทรมาทำไม AIS <coughs> ชำระไปแล้วรายเดือนเมื่อวานก่อนอะ โทรมาอะไรอีก ไป โอ้ สับสอง โอ้ วิ่งตามไม่ทันเลยอะ ตายสิ ตามไม่ทันเลยครับ วิ่งตามไม่ทัน <coughs> เดี๋ยวผมไปพาไปดูรถที่ขุดอยู่ข้างๆกันดีกว่า เป็นรถเจ้าถิ่นครับ HK 200 Mark II 200 รุ่นในตำนานเลย เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม